สวัสดีครับ เพื่อนสมาชิกทุกท่านครับผมน้องทอมแห่งช่อง 3T พี่น้องนะครับผมวันนี้ ผมจะพาทุกท่านมา เจอปัญหาแก้ปัญหานะครับผมวันนี้ผมพาทุกท่านมาชมนะครับ ชิเมโจไดครับหนอนนะครับน้องหนอนนะครับ on the Black Magic นะครับผมตัวนี้ ดึบดึบหน่อยน้องดึบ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 เป็นหนอนกระทู้นะครับผมพวกนี้ก็คือเป็นลูกของผีเสื้อนะฮะเขามาไข่ไว้ผีเสื้อบ้านผมเขาจะมาวันละตัววันละตัวแล้วก็หยอดไข่ทีละตัวทีละตัวนะครับก็ หลายท่านก็เจอปัญหานะครับว่า ฤดูนี้ยังมีผีเสื้ออยู่เยอะอยู่นะครับตรงนี้ผมจะเจอ ที่ต้นของ โคโลคาเซียนะครับที่มี หนอนขึ้นนะครับ เป็นหนอนกระทู้ที่มาบุกทำลายนะครับ เนื่องจากบ้านผมก็จะปลูกต้นไม้เนี่ยครับ เป็นรกๆทึบๆเนี่ยนะครับผมแล้วก็นี่ผมมี กำแพงตำลึงนะครับผม กำแพงตำลึงนะครับพวกนี้หนอนชอบมากครับผมเนี่ย นี่ก็ทั้งโดนกินด้วยแล้วก็โดน ลาแป้งลงด้วยครับช่วงนี้ยับเลยนะครับผม เมื่อก่อนนี้เป็นผมปลูกเป็นไอ อะไรนะ ตัวถั่วฝักยาวครับยาวมากพอถั่วฝักยาวหมดรุ่นแล้วก็ปล่อยให้ตำลึงนะครับวิ่งยาวครับก็ได้กินผักตำลึงกันต่อไปนะครับ ส่วนตัวนี้ ก็เริ่มเป็นปัญหาสำหรับชีวิตผมแล้วนะครับผม เนี่ยครับไม่ได้กินเฉพาะตัว แบล็กเมจิก นะครับผม กล้วยด่างก็ชอบมากเลยนะครับผมแล้วบางทีชอบกินบนยอดๆนะครับไอ้บางทียอด 3-4 เมตรนะครับไม่รู้จะ โอ้ยจะพุ่งไปฉีดมันยังไงนะครับผม แล้วก็ ที่มีอีกตัวหนึ่งนะครับบอนพิษ เธอก็ไม่เว้นนะครับผมบอนพิษเธอก็ไม่เว้นครับโหรานะครับต้นโหราที่เป็นพิษนะครับ เธอก็เล่นนะครับนี่ ฟึบฟึบโฟกัสหน่อยนะครับ โหราก็โดนกินครับผมขนาดโหราเป็นพิษนะครับเขายังกินวันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับมาแนะนำนะครับ สารกำจัด แมลงศัตรูพืชนะครับผมตัวนี้ผมจะใช้เป็นตัวยาฆ่าหนอนนะครับเน้นไปที่หนอนนะครับผม เน้นไปที่หนอนนะครับผมเนี่ยผมปลูกรกๆเนี่ยครับแล้วก็จะมี แมลงชอบมาหยอดไข่นะครับเดี๋ยว ผมพาไปดูจักครับแป๊บหนึ่ง ปึ้มโผล่มาแล้วนะครับผมนี่ผมก็จะพาทุกท่านมารู้จักกับ สารเคมีกำจัด แมลงนะครับผมศัตรูพืชนะครับ ตัวนี้เองนะครับก็ผมใช้ จะซื้อยี่ห้ออะไรก็ได้ครับ แต่สามัญผมจะใช้ชื่อสามัญนะครับอ่านชื่อสามัญครับอีมาแมกตินเบนโซเอตนะครับผมอีมาแมกตินเบนโซเอตนะครับผมตัวนี้ ขึ้นทะเบียนถูกต้องนะครับผม อยู่ในรูป อีมาแมกตินเบนโซเอตนะครับ 5% WG นะครับ ก็คือ เขามีเขา เขาถ้า WG เนี่ยมันจะเป็นรูปร่างคล้ายๆเป็นเม็ดนะครับผม คือยาตัวนี้จะเป็นคล้ายๆขี้แมงสาบนะครับเป็นเม็ดๆคล้ายๆขี้แมงสาบครับ แล้วก็เป็นยาดูดซึมนะครับตัวนี้เป็นยาดูดซึมนะครับอันนี้เขาขึ้นทะเบียน ประโยชน์ใช้ป้องกันเพลี้ยจักจั่นฝ้ายในฝ้ายเท่านั้น อย่าไปเชื่อมันนะครับผมเพราะฉีดหนอนหนอนก็ตายนะครับผมเวลาเขาขึ้นทะเบียนตาม กฎหมายนะครับเขาจะขึ้นระบุชนิดแมลงนะครับผมก็ เพลี้ยจักจั่นฝ้ายมันมีตลอดเวลานะครับผมไม่ต้องไปรอนะครับมันมีทุกที่ทุกเวลานะครับก็ สำหรับคนที่เป็นฝ่าย ขึ้นทะเบียนนะครับ ทดลองในแปลงนะครับเขาก็จะ ใช้เพลี้ยจักจั่นฝ้ายครับหาง่ายนะครับผมใช้อัตรา5กรัมต่อน้ำ20ลิตร ถามว่าถ้าเป็น หนอนตายไหมตายนะครับ5กรัมต่อน้ำ20ลิตรหนอนก็ตายแต่ว่าส่วนมากถ้าจะตายทันใจ ต้องใช้แนะนำนะครับ10กรัมต่อน้ำ20ลิตรนะครับ แล้วบางคนถามเราใช้แล้วมันใบมันจะไหม้ไหมมันจะนุ่นจะนี่ไหม แล้วคุณเป็นใครทำไมคุณถึงมากล้าบอกมากล้าพูดเนี่ย1กิโล เขย่าเขย่าผมใช้เหลือประมาณแค่2ขีดนะครับผมโอเวอร์โดส5เท่า10เท่า โดยประมาณฉีดปุ๊บตายปั๊บตายคาตาครับเพราะส่วนมากไอ้ตัวนี้เป็นยาดูดซึมนะครับ กินตายถูกตัวตายนะครับถามว่า ผมเคยใช้กี่ครั้งแล้ว ก่อนที่ผมจะใช้ผมก็แนะนำคนอื่นใช้มาเยอะแล้วนะครับเนื่องจากเมื่อก่อนอดีตผมเคยเป็น พนักงานฝ่ายขายของบริษัทเคมีเกษตรนะครับผม ก็ทำงานมาระยะเวลาหนึ่งนะครับแล้วก็เบื่อๆครับเลยออกจากงานมานะครับมาปลูกต้นไม้เล่นนะครับ ตรงนี้ ทดลองในพืชหลายๆอย่างครับ5กรัมต่อน้ำ20ลิตรเนี่ยส่วนมากจะอยู่บ้างไม่อยู่บ้างนะครับ สำหรับหนอนนะครับแล้วแต่ชนิดแมลงนะครับ ปัจจุบันผมแนะนำให้ใช้อยู่ที่10กรัมนะครับแล้วก็ผมเชื่อผมเองก็เชื่อว่า บริษัทเคมีเกษตรเองก็แนะนำ ในแปลงปลูกนะครับให้ใช้10กรัมต่อน้ำ20ลิตรนะครับผม ที่สำคัญอย่าลืมนะครับนอกจากท่านมียาแล้วนะฮะถามว่ายาฆ่าหนอนมีหลายตัวไหมมีเยอะมากนะครับผมท่านใดไม่มีเงินก็ท่านใดสูบบุหรี่ก็เอาบุหรี่ท่านนะครับละลายน้ำนะครับแล้วก็หยดซันไลต์ไปสักหน่อยครับฉีดพ่นก็ตาย ตายได้เหมือนกันนะผมแต่ว่า บุหรี่ ก็คือมันจะเป็นสารกลุ่ม นิโคตินใช่ไหมครับ สารกลุ่มนิโคตินก็มีฤทธิ์ เป็นพิษต่อแมลงตระกูลในพวกเพลี้ยพวกหนอนเนี่ยครับผม ส่วนตัวเนี้ย แล้วก็ไอตัวบุหรี่ครับเขาจะเวลาละลายน้ำเขาจะเป็นสีน้ำตาลเข้มนะครับผมฉีดไปที่ใบสีขาวรับประกันครับเปื้อนนะครับแต่ตัวนี้ก็คือสารเคมีที่เขาสกัดมาตัวนี้เขาจะ เป็นเม็ดนะครับแล้วก็ เวลาผสมน้ำเสร็จเขาจะเป็นสีออกขาวๆขุ่นๆนะครับที่น้ำนะฮะเวลาฉีดไปปุ๊บไม่เปื้อนที่ใบนะครับผมผมก็เลิกใช้ตัวนี้ผมสะดวกไม่ใช่หรอกผมมีอยู่แล้ว นะครับเป็นอะไรที่ผมมีอยู่แล้วผมเหลือนะครับผมใช้เยอะมากครับแล้วก็ที่สำคัญ นอกจากท่านมี ยาแมลงที่ออกฤทธิ์ได้ ถูกต้องตามชนิดของแมลงแล้วท่านต้องมีตัวนี้ด้วยครับ สาร ผมเรียกแบบภาษาชาวบ้านยาจับใบครับผม เนี่ยเขาก็เขียนสารจับใบ นะครับ พวกสารจับใบมีฤทธิ์ทำยังไงครับก็น่าจะเป็นคล้ายๆพวกซันไลเองครับไม่มีก็ใช้ซันไลนะครับแต่ว่า ถ้าเป็นพวกนี้เขาก็จะการแพร่การนำพายาการแพร่เข้าสู่บนผิวใบเขาจะเร็วกว่าแรงกว่าแล้วก็บางชนิดก็ มีผลต่อนวลใบหรือขนใบบางท่านบอกมันมีขนด้วยเหรือใบมันมีขนาดเล็กครับต้องใช้กล้องจุลทรรศน์ กำลังขยายแบบโหดๆนะครับส่องดูอาจจะเห็นเป็นขนใบอย่างเช่นตระกูลบอนนะครับน้ำกิ่งบนใบบอนนะครับไม่ได้ว่ามีแว็กเคลือบนะครับเป็นขนใบนะครับผม จำนวนมากแล้วก็ถ้าใช้ยาจับใบราคาถูกคือซันไลอะฮะฉีดไปปุ๊บเขาก็จะทำลายนวลใบหรือไอ้ขนใบนะครับ ทำลายนวลใบทำให้ ไม่เหลือนวลใบยาได้ซึมเข้าได้นะครับผมแต่ยาบางชนิดก็ช่วย ทำลายน้อยแต่ว่าซึมซาบได้ไวนะครับอย่างตัวนี้ผมซื้อ ถ้าเป็นลิตรลิตรละ1,000 กว่าบาทนะครับ <laughs> บอกคนบอกว่าบางคนบอกโอ้ยยาจับใบอะไรนี่ลิตรเป็นพัน ก็ มันเนี่ยครับ มันซึมเข้าไปได้ด้วยนะครับแล้วก็ยาที่เราใช้เป็นยาดูดซึมนะครับผมก็ นอกจากฉีดถ้าไม่ถูกตัวหนอนหนอนกินเข้าไปตอนหลังหนอนก็ตายนะครับผมตัวนี้ก็เลยผมใช้ของแพงถามว่าทำไมผมซื้อขวดเล็กครับ100 กว่าบาท100 ซีซีนะครับผมก็เลยว่า ก็ใช้ได้แต่จริงแนะนำนะครับราคาประมาณลิตรละ200 บาทก็ใช้ได้แล้วครับก็ถือว่าดีแล้วครับเดี๋ยวผมจะผสมนะครับใช้อัตราส่วนผมไม่ได้ใช้10 กรัมต่อน้ำ20 ลิตรนะครับผมมีน้ำแค่2 ลิตรนะครับ200 ml 2,000 ml นะครับ2 ลิตรผมจะผสมน้ำ ถ้า2 ลิตร ก็ใช้แค่1 กรัม แต่ผมไม่ใช้1 กรัมแล้วครับผมใช้ซัดไปนู่นนะครับ 4-5 กรัมเลยครับผมถามว่าโอเวอร์โดสตั้งหลายเท่าพืชเป็นไรไหมไม่เป็นไรหรอกครับผม เป็นอย่างเดียวครับเปลืองนะครับแต่ผมชอบฉีดแล้วตายเลยนะครับไม่ต้องรอลุ้นนะครับผม เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวผมจะผสมยาเสร็จแล้วผมจะไปฉีดให้ทุกท่านดูแล้วก็วันถัดไปผมจะมาทำคลิปต่อนะครับว่า มันตายไหมแป๊บหนึ่งครับขออนุญาตผสมยาก่อน นะครับเบื้องต้นผมใส่น้ำไปประมาณ700 ml ครับเดี๋ยวผมจะเทยา ลงไปนะครับแต่ว่า ผมมือเดียวอาจจะไม่สะดวกเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บ นี่นะครับผมก็เติมยาลงไปนะครับ เติมยาลงไปเลย โดยประมาณครับ สังเกตนะครับยาอยู่ข้างในถังนั่นนะครับยาอยู่ในกระบอกฉีดยานะครับผม นี่ ก็เป็นเมล็ดอยู่นะครับเราต้องเขย่า นะครับ ให้เขาเข้ากันนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเขย่าแป๊บ นี่ผมเขย่าให้มันเข้ากันแล้วนะครับ ก็ ยานะครับเขาถูกออกแบบมาให้ถูก ละลายน้ำได้ง่ายนะครับผมแล้วเสร็จแล้วก็ เรา ใส่ยาไปเขย่าน้ำในระดับหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วก็ เติมน้ำให้ได้ปริมาณที่ต้องการนะครับ หลังจากนั้นค่อยเติมยาจับใบครับ อย่าไปเติมยาจับใบก่อนนะครับ เนื่องจาก ยาจับใบบางตัวครับมีฤทธิ์ ทำให้ ตัวยาที่เราเทลงไปนะครับ กอดกันรัดตัวกันเป็นก้อนแล้วไม่ละลายน้ำหมดนะครับผม ระวังนะครับ อันนี้ผมลองหลายครั้งแล้วครับผมมีปัญหาครับ ละลายยาให้เข้ากับน้ำก่อน แล้วจึงเติมจับใบตอนหลังสุดนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเติมน้ำก่อน นี่ผมเติมน้ำมานะครับเนี่ยขีดอยู่นี่นะครับ 2,000 ml ครับหรือว่า 2 ลิตร แล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวผมจะเติม ยาจับใบนะครับ ยาจับใบเนี่ยถ้าของแพงเนี่ยไม่ต้องใส่เยอะนะครับ ปึ๊บข้างฉลากให้ใช้ 3-5 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรนะครับผม ถ้าเป็นบอนผมก็แนะนำใช้ 5 ซีซีต่อ 20 ลิตร แต่ถามว่าเราใช้ 2 ลิตรนะครับ 0.5 ซีซี ท่านถ้ามีไซลิงนะครับ ก็ ใช้ไซลิงนะครับที่ฉีดยานะครับ ดูดเอานะครับผม ปึ๊บแต่ถ้าเป็นไม้ปกติครับใช้ 3 ก็ได้ครับ ถ้าเป็นผักนะฮะใบบาง แต่ถ้าเป็นพวกตระกูลบอนมัน น้ำไม่เข้ายากครับ ก็ต้องใช้ 5 นะครับ ต่อ 20 ลิตรนะ ถ้าเราใช้ 2 ลิตรก็ 0.5 ไม่รู้ผมกะเลย นะครับ ผมกะเอาเลยนะครับผม พอแล้ว นิดเดียว ฉีดเพื่อให้ น้ำไม่กลิ้งบนใบบอนนะครับ ไม่รู้พอหรือเปล่า แต่ก็ลองดูครับ เดี๋ยวผมฉีดจี้ใส่ตัวเลยครับ ยังไงอัตราส่วนที่ผมใส่เนี่ย มันเป็นยาน็อกไปเลยแหละ โอเวอร์โดสไปไม่ต่ำกว่า 5 เท่าครับ เดี๋ยวลองมาดูนะครับ เดี๋ยวผมไปฉีดให้ดูครับผม ก่อนอื่นเดี๋ยวผมเขย่าแป๊บ เดี๋ยวผม test ให้ดูนะครับว่าถ้าเราไม่มียาจับใบนะครับ น้ำ กลิ้งบนใบบอนครับผม เดี๋ยวลองไอชื่ออยู่ในกระปุกเดี๋ยวผม เปิดหัวให้มัน เปิดหัวให้มันแบบไม่ไอ้นี่เลยนะครับ ปึ๊บลองดู สังเกตนะครับ ปึ๊บเราใส่จับใบแล้วเป็นไงครับ น้ำมันเคลือบได้นะครับ เนี่ย น้ำเห็นไหม สังเกตอาการแพร่เขาไหมครับ นี่ครับ ฟืบเขาวิ่งแพร่เข้ามาหากันนะครับ วิ่งฟืบ นี่เห็นไหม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  ถ้าไม่มีสาร จับใบช่วยนะครับ เขาจะกลิ้งแล้วก็ไหลออกไปหมดเลยนะครับ นี่ แหละครับคือคำตอบ ไม่ต้องมาใช้ลิตรละ1,000 กว่าบาทอย่างผมก็ได้นะครับ ลิตรละ200ก็ใช้ได้ดีแล้วครับผม แต่ผม ผมเคย ทดลองในตัวนี้แล้วผมว่ามันโหดสุดแล้วครับ ในการฉีดหนีฝนนะครับมันวิ่งได้ไวสุดนะครับ ก็เลยใช้ตัวนี้ครับ แล้วก็ผมใช้แค่แพ็กเกจเล็กนะครับ ก็ราคายังไม่ ราคามันก็ หาร 10ไปครับ มันก็ราคา100กว่าบาทเองครับ นะครับ ก็ใช้ได้นะครับเดี๋ยวผมพาไปฉีดของจริงครับ ตามกันไปเลยครับ มาต่อนะครับ อันนี้ผม ปัญหาผมมีโอ้ย แป๊บหนึ่งนะครับ ไม่ได้ปรับหัวมา ต่อปรับหัวแล้ว นี่ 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 อย่าลืมนะครับ ใต้ใบ รับประกันครับโดสอย่างเงี้ยถูกตัวตาย ผมคิดว่าโหลาโหดๆแล้วมันยังจะมากินอีกนะครับ ต้นไหน ไม่กัดผมก็ยังไม่ฉีดนะครับ ปึ๊บเดี๋ยวผมตามไปโคโลคาเซียนะครับ นี่ เมื่อกี้โหราเป็นอโลคาเซียครับ อันนี้ก็ ไม่รู้มีแม่ไหนมาฝากไหมฮะ นี่ ฉีดไปโลด สวนหลังบ้านฉัน นะครับนี่ เดี๋ยวผมมา ติดตามผลให้นะครับผมฉีดแล้วเป็นยังไงนะครับส่วนมาก ผมไม่ค่อยตามอะผม อัตราที่ผมผสมอะครับฉีดตอนนี้ก็ตายตอนนี้ครับ ตอนนี้เขายังดุกดิกได้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมมาให้ดูพรุ่งนี้แล้วกันนะครับเพราะพรุ่งนี้นะครับมันจะแห้งเลยครับผม สำหรับยาที่ผมแนะนำไปนะครับเป็นยาหนอนที่ ไม่ใช่ยาใหม่ครับเป็นยาเก่าแล้วแหละครับแต่ว่าใช้ได้ผลดีอยู่นะครับแต่ว่าทุกครั้งที่เราใช้ยาทุกอย่างครับต้องมีการสลับยาครับใช้ไม่เกิน3รอบต่อกันนะครับแล้วก็ควรจะเปลี่ยนยานะครับผม วันนี้ น้องทอมแห่งช่อง3T พี่น้องก็ขอ กราบสวัสดีทุกท่านนะครับแล้วอย่าลืมนะครับ กดติดตามกดถูกใจกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับมีปัญหาอะไรสามารถ คอมเมนต์มาได้ครับผมจะ พยายามอ่านและตอบทุกคอมเมนต์ถ้าอยากให้ทำอะไร บอกผมได้ครับผมจะจัดให้สวัสดีครับ